เฮ้ย หัวหน้าตระกูลหลัว โฟกัสพลังการรับรู้ศักดิ์สิทธิ์ของคนของท่านทุกคนและส่งมันมาให้ข้า กองทัพพยัคฆ์เหินหาวจงโฟกัสพลังการรับรู้ศักดิ์สิทธิ์ของพวกเจ้าทุกคนไปยังผู้หญิงคนนี้ นี่พวกเขาใส่พลังทั้งหมดที่พวกเขามีมาที่ข้าจริงๆอย่างนั้นเหรอ ย่า โอ้ย คุณผู้หญิงเป็นยังไงบ้าง ทำไมเจ้าถึงมาที่นี่ล่ะ ข้าว่าข้าบอกให้เจ้าไปกับลูกศิษย์ของสำนักมารชั่วร้ายเพื่อไปโจมตีคลังสมบัติของพวกเขาไม่ใช่เหรอ งั้นทำไมเจ้าถึงมอบพลังการรับรู้ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดมาให้ข้าโดยไม่ลังเลเลยล่ะ ถ้าเกิดว่าข้าป้องกันการโจมตีนั้นไม่ได้แล้วก็พวกเจ้าทุกคนน่ะต้องตายไปกันหมดแล้ว นี่เจ้าพูดแบบนั้นเพื่ออะไรกันเหรอ เจ้าอ่ะเป็นลูกศิษย์ของพี่ชายโจนะ เพราะงั้นเจ้าก็เหมือนคนของเราคนหนึ่ง และเมื่อเจ้ามาที่นี่และตัดสินใจรับการโจมตีทางวิญญาณนั้น ไม่ว่ามันจะได้ผลหรือไม่ พวกเราจะต้องเชื่อใจเจ้าโดยการมอบพลังทั้งหมดที่พวกเรามีให้ไป และดูเหมือนว่าในความจริงเจ้าจะสามารถป้องกันมันได้จริงๆ ชะจริงๆแล้วข้าวางแผนว่าจะป้องกันการโจมตีนี้สองครั้งแต่ว่าพวกเจ้าอ่ะเพิ่งจะมอบพลังการรับรู้ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดมาให้กับข้า และมันทำให้ข้าต้องบาดเจ็บจากพลังที่มากเกินไปรวมถึงสูญเสียมันไปอย่างเปล่าประโยชน์บางส่วนด้วยตอนเนี้ยข้าบอกได้แค่ทีเดียวแล้วแหละ ว่าว่าไงนะ งั้นเจ้าควรจะบอกพวกเราสิว่าเจ้าอ่ะต้องการพลังรับรู้ศักดิ์สิทธิ์อ่ะเท่าไหร่กัน เอ้าแล้วข้าจะไปรู้ได้ยังไงกันล่ะว่าเจ้าจะกล้ามอบชีวิตของเจ้าให้อยู่ในมือคนแปลกหน้าโดยที่ไม่ลังเลเลย ข้าบอกว่าข้าต้องการพลังการรับรู้ศักดิ์สิทธิ์ของพวกเจ้าทั้งหมด เพราะข้าคาดหวังเพียงแค่หนึ่งในสามเท่านั้นแหละ และถ้าเกิดว่าข้าบอกว่าข้าต้องการแค่ครึ่งหนึ่งแล้วล่ะก็ บางทีข้าอาจจะได้แค่หนึ่งในสิบเท่านั้นก็ได้ ใครมันจะไปรู้กันล่ะว่าพวกเจ้าจะเชื่อใจข้าถึงขนาดนี้ อย่างนี้นี่เอง เจ้าอ่ะไม่เชื่อใจใครเลย แต่ว่าวางใจได้นะ พวกเราตระกูลหลัวนั้นเชื่อใจสหายของพวกเราอย่างเต็มที่ คุณผู้หญิงขอบคุณนะที่เจ้าช่วยเหลือพวกเรา แต่ว่าตอนนี้เจ้าบาดเจ็บแล้วก็ไม่สามารถรับการโจมตีอีกครั้งหนึ่งได้แล้ว เพราะงั้นมันจะเป็นการดีกว่าถ้าเจ้าออกมาจากที่นี่ซะ พวกเราจะหยุดพวกเขาไว้เองจนกว่าจะเหลือลมหายใจสุดท้าย อ่า จงมอบพลังการรับรู้ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดที่พวกเจ้าเหลืออยู่มาให้ข้าซะ ข้าสามารถรับการโจมตีได้อีกครั้งหนึ่ง เจ้าอ่ะเอาลูกแก้วนั้นอ่ะมาให้กับข้าซะ แค่ยืนเจ้าก็แทบจะยืนไม่ไหวอยู่แล้ว ไม่ เนี่ยมันคือภารกิจของข้านะ อ่าฮะ เฮ้ย ถ้าข้าพูดเรื่องนี้ไป ข้าคงจะไม่มีหน้าไปคุยกับพี่ชายโจอีก แต่ว่ายังไงแล้วข้าก็ต้องบอกเจ้าเรื่องนี้ สำหรับพี่ชายโจแล้ว ผลลัพธ์ในตอนท้ายเท่านั้นที่จะมีความหมายกับเขา เขาอ่ะสนใจแต่ผลลัพธ์เท่านั้นแหละ สำหรับเขาแล้วชีวิตของข้านั้นมีค่ามากกว่าทุกๆคนที่นี่ และมีค่ามากกว่าแม้แต่ลูกศิษย์ของเขาด้วย เพราะงั้นเขาไม่สนใจการเสียสละของพวกเจ้าหรอกนะ นั่นคือสาเหตุว่าทำไมเจ้าไม่ควรจะ ถ้างั้นทำไมเจ้าเอาเรื่องนี้มาบอกข้าล่ะ มันถือว่าเป็นเกียรติของเจ้าไม่ใช่หรอ ที่ท่านอาจารย์น่ะยอมเสียสละทุกคนเพื่อชีวิตของเจ้าอ่ะหืม พี่ชายโจอ่ะก็แค่ต้องการปกป้องข้า แต่ว่าข้าไม่ได้ต้องการแบบนี้ ข้าไม่ได้ต้องการมีชีวิตอยู่ในขณะที่คนอื่นๆน่ะตายไปกันหมด ข้ารู้ว่าพี่ชายโจอ่ะช่วยสร้างตระกูลหลัวอย่างที่เป็นทุกวันนี้ด้วยตัวของเขาเอง แต่ว่าเขาก็ไม่ได้บังคับข้าให้เดินเส้นทางเดียวกันกับเขา และนั่นคือสาเหตุว่าทำไมข้าในฐานะหัวหน้าของตระกูลหลัวถึงต้องการจะแบกรับชีวิตของคนในตระกูลของข้าทุกคนไว้ และไม่ได้ให้เขามาคอยเป็นโล่เพื่อคอยปกป้องข้าคนเดียวเท่านั้น ข้าต้องการความจงรักภักดีและก็ความเที่ยงธรรมที่แท้จริง ซึ่งเป็นเส้นทางของผู้นำ เพราะงั้นเจ้าไม่จำเป็นต้องมาชื่นชมอะไรข้าหรอกนะ ถ้างั้นเจ้าก็ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรอีกแล้ว เจ้าอะต้องการจะปกป้องทุกๆคน แต่เจ้าเองก็ไม่สามารถหยุดให้ทุกๆคนนั้นมาปกป้องเจ้าได้ ตอนนี้มันไม่เกี่ยวกับเรื่องของภารกิจแล้วนะ ข้าจะใช้ลูกแก้วที่ท่านอาจารย์มอบให้ข้าป้องกันการโจมตีอีกครั้งหนึ่ง และไม่ว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง ไม่ว่าเจ้าจะเป็นหรือตาย แต่ว่าข้าก็ทำทุกอย่างเท่าที่ข้าทำได้แล้ว และเนี่ยคือเจตจำนงของข้าเพื่อเป็นการขอบคุณความเชื่อใจที่เจ้ามีให้กับข้า
เจ้าพวกบ้า พวกมดปลวกกระจอกกระจอกกล้าทำให้วิญญาณของข้าบาดเจ็บอย่างนั้นเหรอ ข้าจะบดขยี้เจ้าให้เละเป็นชิ้นๆเลย ฮ่าผู้อาวุโสซู แค่จอมยุทธระดับแตกฉานเพียงไม่กี่คน ท่านก็จัดการไม่ได้อย่างนั้นเหรอ และทำไมท่านยังมาทำตัวเหมือนว่าเข้มแข็งอยู่อีกล่ะ ทำไมไม่ปล่อยให้ข้าจัดการเจ้าเด็กนั่นแทนท่านล่ะหืม เว้นแต่ว่าท่านต้องการจะบาดเจ็บอีกครั้งหนึ่งและทำให้ตัวเองดูแย่อะหืม ฮ่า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 
หืม แม้แต่ลูกแก้วเพลิงสีครามก็ไม่สามารถหยุดพลังแบบนี้ได้หรอก
ตายซะ เฮ้ย
ทหารจงมอบพลังการรับรู้ศักดิ์สิทธิ์ของพวกเจ้าทุกคนมาให้กับข้าซะ